ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูกุ้งก็ อ่ะ อยู่บ้านนะคะเพิ่งนะอ่ะครูกุ้งก็อยู่บ้านนะลูกนะ วันนี้นะคะครูกุ้งก็จะ พาเด็กๆนะคะ อ่านหนังสือเล่มนี้กันเลย ภาษาพาทีนะคะ ขออนุญาตหยุดนิดนึงเด็กๆเห็นกระดานไหมลูก เห็นกระดานนะคะ วันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ภาษาพาทีนะคะ ภาษาพาทีก็คือเล่มนี้เองนะคะ เล่มนี้นะลูกนะ นะคะ วันนี้คุณครูจะพาอ่านบทที่สี่นะคะ ตามหานะคะ อ่ะเด็กๆเปิดไปนะคะ หน้าบทที่สี่นะลูกเวลาหนูดูบทนะคะ เด็กๆสามารถ นี่เลย เขาเรียกสารบัญนะลูกนะ นะคะ สารบัญเราบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สาม เราอ่านแล้วนะคะ ต่อมาคราวนี้เด็กๆเรามาดูบทที่สี่นะลูกนะ อยู่หน้านะคะ หน้าที่เท่าไหร่คะ สามสิบสองใช่ไหมคะ เด็กก็เปิดไปเลยหน้าที่สามสิบสอง เวลาเปิดหนังสือลูกหนูพยายามดูเลขหน้านะคะ ไม่ได้เปิดไปทีละหน้านะลูกนะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ นี่ ตามหานะคะอ่ะ ดู ดูซิตออามอ ตาม หออาหา อ่านว่า ตามหา นะคะ เอ๊บทนี้ ใครตามหาใครนะคะ ใบบกใบบัวตามหาภูผาหรือภูผาจะตามหาใบบกใบบัวนะคะ อ่ะ เปิดไปเลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่องนะคะ เด็กๆอ่าน ตามคุณครูนะลูกนะนะคะ คออ คอ นะคะ พออูกอ ผูกนะคะ ลออานอ ลาน นะคะ ออยออย ไม่โท อ้อยนะคะ ดอเอนอ เดินนะคะ ลอเอนอ เลน ไม่เอก เล่น นออำนำไม่โท น้ำ เล่นน้ำ ลออำ ลำ ทออารอ ทานนะคะ อ่าเด็กๆบางคนบอกว่าไม่เคยเจอตัวนี้เลย รอเรือเป็นตัวสะกด คำนี้อ่านว่าลำธารนะคะ ลำธารก็คือ แม่น้ำนะคะ ที่ไหลมาเป็นสาย บางคนบอก ทำไมตัวสะกดตัวนี้หนูไม่เคยรู้จักเลยนะคะ รอเรือตัวนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลนะลูกนะ ออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ แม่กลนะคะ อยู่ในอยู่ในแม่กล เวลาหนูสะกดนะคะอ่าน นอหนูเหมือนเป็นตัวสะกดเลยนะคะ ทออานอ ทานนะคะหรืออ่านว่าทออารอ ทานนะคะอ่านว่าลำธาร ต่อไปนะคะ อ่ากรออะ กระดออึงอดึงอ่านว่ากระดึงนะคะ เด็กๆดูหนังสือเด็กๆประกอบด้วยนะลูกนะ กรออะกระ พอรออัวนอพรวนอ่านว่ากระพวนนะคะ มีทั้ง กระดึงนะคะแล้วก็กระพวน กระดึงนะคะจะเสียงดังโป๊กเป๊กนะคะ กระพวนจะเสียงดังกรุ๋งกริ่งแอ นะคะ ต่อไป ทออีทีไม่เอกที่ รอแอะและ นะคะตอแอแต่ ไม่เอกแต่ ตออามอตามนะคะ หออายอหายดออะงอดัง อยอูยูไม่เอกอยู่ วอเอเวลออาลาเวลานะคะ ทออะนอทันทออีทีทันที ปอโอโทษโทษทีนะลูกปอโอกอโปกไม่ตีโป๊ก ปอเอกอเป๊ก ไม่ตีเป๊กปอเอกอเปกไม่ตีเป๊กนะคะ คำนี้อ่านว่า โป๊กเป๊กนะคะ กรออุงอกรุงไม่จัตตวากรุง กรออิงอกริงไม่จัตตวากริง กรุงกริงนะคะ พอเด็กๆอ่านสะกดคำได้แล้วก็อ่านมาเป็นคำเลยนะลูกนะ คอ ผูกลานอ้อยเดินเล่นน้ำลำธารกระดึงกระพวนที่และแต่ตาม หายดังอยู่ เวลา ทันทีโป๊กเป๊กกรุงกริ่ง อ่ะ กระดึงกับกระพวนนะคะ เด็กๆว่ามันแตกต่างกันไหมลูก นะคะ ในใครคิดว่าแตกต่างกันยกมือค่ะ นะคะ กระดึงกับกระพวนมีความแตกต่างกันนะคะ กระดึงเนี้ย เขาจะห้อยที่คอใบโบกนะคะ ส่วนกระพวนอันเล็กกว่านะคะ จะห้อยที่คอใบบัวนะคะ เสียงมันก็ดังแตกต่างกันนะคะะคราวนี้ลองมาดูบทดูหน้าต่อไป ครูขออนุญาตวางไว้นี่นะคะ ะตามหา พออูภูพออาผานะคะภูผา หาอ้อยนะคะออยออยไม่โทอ้อยปอไอไป หอไอไหไม่โทให้ บอไอไปบอโอกอโบกใบโบกใบบัวนะคะ ภูผา หาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัวนะคะ ตอแอแต่ไม่เอกแต่ แต่แต่อะไรลูกลออูกอลูกชออางอช้างไม่โทช้างแต่ลูกช้างมอไอไม่ไม่เอกไม่ ไม่อยู่นะคะ อยอูยูไม่เอกอยู่ ไม่อยู่ทออีทีไม่เอกที่ ที่นะคะรออานอลาน แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน พออูภูตัวเดิมกับคำนี้เลยค่ะพออูภูพออาผาภูผาตัวนี้อ่านว่าเดินนะคะเป็นสระเออเปลี่ยนรูปนะลูกนะ คำว่าเดินนะคะ เป็นสระเออเปลี่ยนรูปนะคะ เวลาอ่านหนูสะกดว่าดอเออนอเดิน เดินหาลูกช้างภูผา เดินหาลูกช้าง พออูภูพออาผาภูผาไป ที่ ลำธารนะคะ คำไหนที่เราอ่านแล้วครูก็จะไม่สะกดเนาะ ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่นะคะ อีกรอบนะคะ ตามหา ภูผา หาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้าง ไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหา ลูกช้าง ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ จากการที่ครูอ่าน เนื้อเรื่องตรงนี้นะคะ สรุปได้ว่า นะคะจากหน้านี้ก่อนนะภูผากำลังหาอ้อยนะคะไปให้ใบโบกกับใบบัวเพราะใบโบกกับใบบัว เป็นช้างชอบกินกล้วยกับอ้อยใช่ไหมคะ แต่ลูกช้างปกติใบโบกใบบัวจะอยู่ที่ลาน แต่วันนี้ใบโบกใบบัวไม่อยู่ที่ลาน ภูผาก็เลยเดินหานะคะว่าไปไหน พอเดินไปเรื่อยๆ ตามหาไปเรื่อยๆ ก็พบว่าใบโบกใบบัวอยู่ที่ลำธารนะคะ นี่กำลังเล่นน้ำอย่างสบายใจเลยนะคะ แปลว่าตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ ใครตามหาใบโบกอ่ะสรุปใครตามหาใครกันคะ อ่า ใช่แล้ว ภูผาตามหาใบโบกใบบัวนั่นเอง ใบโบกใบบัวกำลังทำอะไรอยู่ลูก เล่นน้ำนะคะ นี่คำนี้อ่านว่าเล่นนะคะ ลอเอนอเลน ไม้เอกเล่น นออำนำ ไม้โทน้ำ เล่นน้ำนะคะ ผูกใบโบกกับใบบัวแอบมาเล่นน้ำกันอยู่นะคะ อ่ะ การบ้าน วันศุกร์นี้นะคะครูกุ้งขอให้เด็กๆอ่านหน้าที่ สามสิบสี่ และ สามสิบห้า อัดคลิปมาส่งครูกุ้งนะคะ การบ้านวันศุกร์ในเรื่องของการอ่าน ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สามสิบสี่ กับ สามสิบห้า นะคะ อ่านสองหน้านะคะ แล้วก็อัดคลิป การอ่านส่งครูกุ้งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูกุ้งก็ขอฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ